สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษ ดิกชันนารีชาวบ้านตอนที่ หก นะครับ ในคำศัพท์ก็จะเป็นผลไม้และผักนะ ซึ่งเป็นคำทั่วๆไป Mangosteen Mangosteen ก็แปลว่ามังคุดนะครับ Shall we go to buy a mangosteen? Shall we go to buy a mangosteen? เราจะไปซื้อมังคุดกันไหม ในที่นี้คือชวนกันไปนะครับ หาเพื่อนเพื่อจะไปซื้อมังคุดมากินกัน Apple Apple คนไทยก็เรียก Apple นะฮะ Apple How many apples did he sell? How many apples did he sell? Apple เนี่ยขายราคาเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะขายเป็นลูก หรือจะเรียกเป็นใบนะครับ ถ้าในห้างก็จะแพ็คมาเลย Avocado Avocado อันนี้ก็เรียกทับศัพท์นะครับ คือ avocado How does the avocado taste? How does the avocado taste? รสชาติอะโวคาโดเนี่ยเป็นยังไงนะ คือถ้าคนไม่เคยลองก็นึกภาพไม่ออก รสชาติมันก็จะออกจืดๆมันๆนะครับ Pear Pear ก็คือลูกแพรนะครับ คล้ายๆสาลี่หรือแอปเปิลนั่นแหละครับ Pears have a sweet Pears have a sweet ก็คือมีรสหวานนะครับ Cantaloupe Cantaloupe คนไทยก็เรียก Cantaloupe นะครับ Cantaloupe has a sweet flavor. Cantaloupe has a sweet flavor. คือ Cantaloupe เนี่ยก็มีรสหวานหอม จะไม่เหมือนกับแตงไทยบ้านเรานะครับ Pineapple Pineapple ก็คือสับปะรด Pineapple can help you lose weight. Pineapple can help you lose weight. แปลว่าสับปะรดเนี่ยสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ Cherries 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 มี s แปลว่ามีหลายลูก มีลูกเต็มตะกร้าเลย Cherry helps to sleep well. Cherry helps to sleep well คือลูกเชอรี่เนี่ยช่วยในการนอนหลับ หมายความว่าทานไปแล้วมันก็จะทำให้นอนหลับง่าย Dates dates แปลว่าลูกอินทผลัมนะครับ Dates help maintain eyesight. Dates help maintain eyesight แปลว่าลูกอินทผลัมเนี่ยช่วยชะลอความเสื่อมของตา Raisins raisins ลูกเกดนะครับ Raisins help treat anemia. Raisins help treat anemia. ลูกเกดเนี่ยช่วยรักษาโรคโลหิตจาง Anemia คือโลหิตจาง โรคโลหิตจางนะครับ Lemon lemon เปลือกสีเหลืองนะครับ คือมะนาวเทศ Lemon helps reduce phlegm. Lemon helps reduce phlegm. มะนาวเนี่ยช่วยลดเสมหะ หมายถึงมะนาวเทศนี่นะครับ ส่วน lime lime มะนาวเปลือกสีเขียว Lime is also an elixir. Lime is also an elixir. มะนาวเป็นยาอายุวัฒนะ Elixir นะครับ ออกเสียงอย่างนี้ หมายถึงอายุวัฒนะ อายุยืน Tangerine Tangerine ก็คือส้มเขียวหวานนะครับ Tangerines can cure colic. Tangerines can cure colic. คือส้มเขียวหวานเนี่ยสามารถแก้ลมจุกเสียดได้ ก็จริงๆแล้วแก้ได้หลายอย่างนะครับ Cranberries Cranberries คนไทยออกเสียงเป็น cranberry นะครับ Cranberries help reduce bacteria in the urine. Cranberries help reduce bacteria in the urine. คือลูกแคนเบอรี่เนี่ยช่วยลดแบคทีเรียในปัสสาวะ สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ Raspberries Raspberries คนไทยก็เรียก raspberry นะครับ Raspberries contain antioxidants. Raspberries contain antioxidants. ลูก raspberry เนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ผมพิมพ์ตกคำว่าต้านไป แล้วก็ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันด้วย Sweet potato Sweet potato ก็คือมันเทศนะครับ Sweet potatoes are high in potassium. Sweet potatoes are high in potassium. ก็คือมันเทศเนี่ยมีโพแทสเซียมสูงนะครับ are high จริงๆแล้วมีข้อดีหลายอย่างนะครับ Green pepper Green pepper ก็คือพริกหวาน Green pepper maintains healthy bones and teeth. Green pepper maintains healthy bones and teeth ก็คือพริกหวานเนี่ยรักษากระดูกและฟันให้แข็งแรง Red pepper Red pepper ก็คือพริกยักษ์แดง Red pepper prevents cancer. Red pepper prevents cancer. เจ้าพริกยักษ์แดงเนี่ยป้องกันโรคมะเร็งได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมยกมา ซึ่งจริงๆแล้วสรรพคุณมีมากมายนะครับ Cabbage Cabbage กะหล่ำปลี Cabbage helps nourish blood vessels. Cabbage helps nourish blood vessels. กะหล่ำเนี่ยช่วยบำรุงหลอดเลือดนะครับ ก็เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ฝึกพูด และสามารถเอาไปค้นคว้าต่อได้นะครับ Tomato Tomato ก็คือมะเขือเทศนั่นเอง Tomatoes help slow down aging process. Tomatoes help slow down aging process. คือมะเขือเทศเนี่ยช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยได้ อันนี้ก็เป็นประโยชน์กับสาวๆ หรือผู้หญิงนะครับ Carrot Carrot คนไทยก็ออกทับศัพท์นะครับว่า carrot Carrots lower cholesterol. Carrots lower cholesterol ก็คือเจ้าแครอทเนี่ยช่วยลดคอเลสเตอรอลได้นะครับ แต่บางคนก็ไม่ชอบนะครับ ทั้งทั้งที่มันก็มีประโยชน์กับร่างกาย Cucumber Cucumber แตงกวา Cucumber relieves thirst. Cucumber relieves thirst. แตงกวาเนี่ยช่วยแก้กระหายได้ แตงกวานี่เป็นผลไม้ท็อปฮิตนะครับ จะต้องมีทุกบ้าน Cucumber Potato Potato มันฝรั่ง Potatoes nourish the brain. Potatoes nourish the brain. มันฝรั่งช่วยบำรุงสมอง ก็อย่างที่บอกนะครับสรรพคุณหรือประโยชน์ของผักผลไม้เนี่ยมีเยอะมากมายนะฮะ แต่ว่าผมสามารถยกได้หนึ่งตัวอย่างเท่านั้นเอง ในแต่ละคำศัพท์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ส่วนท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ